สบายดีพี่น้องตองไฟเซฟซีเบอร์สกูสกคนได้เวลาเบาเก่งแล้วเบาอดเลาะยำเบ็ดกับเนาะเลาะกับเนาะพี่น้องใส่แล้วแล้คก็ลองยำม,มันกันเอาเินถือกาพี่น้องคำคำแล้วนังเข็มมีประคอ,อยใหญ่กินอยู่เนาะ

ทังนั้นก็นเงียบพี่นอ้องนั่นก็มีแต่ปลาหน่อยตอดจะไลกควายกลับพร้อมเลยพี่น้องคำเลยด้วยพวกมุมกว่าเลยพี่น้อง

เลยขอกเลยแก้วลูกว่านลูก mm. บ่าวนกำลังไล่ควาย mm. เขาขอกพี่น,นอ้องคํำแล้ว6กมุงกว่าแล้ว mm. ไปขวนขึ้นมาเลย

ลายลควายกับคอกพร้อมพี่น้องมันก็ยามเบ็ดกับพร้อม,น,อน,มน้องพี่น้องค่ำแล้วถือวันเอาเลยคุณค่ำเลยเนาะพี่น้องมันเอาเข้คาคอก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนอนคอกเลยนอนคอกเลยทำแล้วขวนมาเลยขวนคอกเลยคอกเลย cái cái nó cái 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 ท่านท่านสายเวทเลยพี่น้องปันลงไปอีกว่าไปตอ่อเนาะพี่น้องก็แเสด่งว่าคือว่าสวบอยู่เนาะพี่น้องคือว่ากินอยู่เนาะแต่ว่าน่าจะใช้เวลาแหละลองบึง่งววามจริงถึก แสดงหัวปลาก็สนใจอยู่นังเกมก็มีสวบมีเสียบอยู่ไรลควายเขาเคาะน้ำเพี่ยงใส่เบ็ด้อมยามเบ็ด้อมแต่ลังนี่แกยังบรกล่ะน้องพี่น้องยังเงีย,อยบยอ,ลลอยูอนน่ เาพูดกนะได้ไปคอยกับคอกไปก่อนนะเพียงแต่ายังบรคคำปหน่อยำเติมเลยหกมุ่งกับทุ่มเลยพี่น้องเฮ้ยเฮ้อกเลยคอกเลยเฮ้เฮ้ยอกเลยทำไร เฮ้ยเฮ้ยฮึเฮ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 คอกแอกเลย นี่รังเล็กนะสิฮะอ๋อนี่คือว่าใส่แล้วยามกับคือว่าบ่ได้แจ็ตน้องพี่น้องเดี๋ยวจะเ่ายังไข่ยา้มีจริงนี่อันนี้คือต้องเอาไข่ข้อก่อนน้องพี่น้องทำแล้วดวิมืดแล้วแต่ว่ากระบ่กมันแบบ เอาก้อยกับข้ขอค้ำแบบนี้เสมือเราพี่น้องก็งคือว่ามือนี้เขามาใส่เบ็ดเนาะก็เลยก็เลยค้ำกว่าปกติเนาะแต่ว่ากับเราได้อยู่ในบอลหกนะอาจจะบ่มีงูมีอย่างเดี๋ยวพี่น้องก็คือบมเป็นแปน,เ,ปนเอาง่ายซะเล่นนี่คือว่าเล่นแปนเนาะพี่น้องทุกอย่างแต่ว่าก็มียายอมยอมใน,น้อยๆพอเล่มอยู่ ขอกเลยคอกเลยขอกเลยคอกเลยกำไรก็คอกเลยเผือกก็คอกเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขอกขอกขอก เข้าไปเลยเข้าไปเลยคอกเลยคอกเลยคอกเลยนี่คอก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 ไปเลยเฮ้เฮ Ơ, ơ tua chị lật tỏa, các chị Cầm ra bây giờ Bơ, kéo, ấy khoan Bơ, bơ, kéo, khoan, bơ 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 ออกเลยเข้าไปเข้าไปสีนี้เข้าไปสีนี้เข้าไปเข้าไปคุณเบิ้งเบิ้งเบิงเบิ่งแก้วเบิ้งแก้วเข้าไป हे हे हे